ความรักของชาวราศีมังกรช่วงนี้ ลูกเกดจะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด สาม กอง ให้เลือกไพ่ไว้ในใจ หนึ่ง ใบ และมาดูคำทำนายกันค่ะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่ หนึ่ง คนโสดมีโอกาสจะได้เจอคนที่ถูกใจ ใครที่โสดมานานตอนนี้กำลังจะมีข่าวดีแล้วนะคะ ส่วนคนที่มีความรักช่วงนี้ความรักของคุณดีมากๆ มีความเข้าใจต่อกันและพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ดียิ่งขึ้นค่ะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สอง คนโสดค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาส่วนตัวจนไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความรัก อาจจะเป็นช่วงที่คุณพอใจที่จะเป็นโสดนะคะสำหรับท่านที่มีความรักช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาเข้ามาให้ได้ร่วมกันแก้ไขค่อนข้างเยอะลำบากด้วยกันจนสุดท้ายผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และความรักก็จะดีมากขึ้นค่ะสำหรับคนโสดช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกเยอะนิดนึงสเปคค่อนข้างสูงเลยอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจยากนิดนึงส่วนคนที่มีความรักอยู่แล้ว ความรักของคุณในช่วงนี้ถือว่าดีต่างคนต่างเข้าอกเข้าใจกันดีทำให้ความรักของคุณราบรื่นค่ะสำหรับท่านที่อยากรู้ว่าดวงชะตาของคุณเป็นยังไง อย่าลืมติดตามที่ช่องทาง Facebook Instagram TikTok และ YouTube ของ Mu-Station ค่ะ